วันนี้นะคะเรามีปูอภินันทนาการมาชื่อว่าอะไรนะคะ
ปูขนมปังห้าละ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
กินยังไง
ไม่รู้เลยค่ะ
ต้องทุบกระดองทุบที่กระดองให้แตก
โอ้
มันจะแตกทั้งหมดทั้งโต๊ะนะคะ ทุกคน แตกแล้วแตกแล้ว
เออพอก่อนไหม แล้วก็แยกส่วน
โอ้ย
ร้อนนะครับ
ร้อนมากค่ะ
โหไข่เยอะมาก
ไขมัน
โอ
โอ้ น่ากลัวมาก
อร่อยไหมอ่ะ
ไม่รู้
โห ไข่เยอะมาก
ปูอะไรมีไข่เยอะเบอร์นี้
โหไข่เยอะมาก ไข่แม่งเยอะกว่าปูปกติอ่ะ
ก็จะบอกว่าเอาไอ้ไอ้ไอ้นั่นมาช่วย ไอ้คอนเทนต์ช่วย
โอ้ยเชี่ยไข่แม่งเยอะจริง
ช่วยปูมาให้
เออ
พอปูมันมันมี
อ่ะน้ำจิ้มวาซาบิ
วาซาบิ
ขอบคุณครับ ชิมมันนะครับ
กินค่ะ
นี่นะครับ
อืม
สั่งน้ำเต้าหู้ด้วย
รสชาติแปลกมากไข่นี้รสชาติวาซาบิหนักมากเลย
อ้าวก็มันเป็นน้ำจิ้มวาซาบินะคะอันนี้
เอามา ขอลองใหม่ ขอลองแบบไม่จิ้มแล้วกัน
กินไม่รู้รส
อ่า
อืม ควยแตกครับ
<laughs> เป็นยังไงอ่ะ
แม่งเป็นไข่ที่ เหมือนกระดาษแข็งมายี่รวมกันแล้วก็ แล้วก็อัดเข้ามาในกระดองปูครับ
ฉันสงสารเธอมากเลยปูตัวนี้เธอ
รสชาติเป็นปูเป็นปูเป็นปู
เนื้อปูล่ะเนื้อปู
เหมือนเป็นปูเหมือนเป็นฝรั่งที่เข้ามาเที่ยวในเมืองไทยอ่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าวิถีชีวิตคนไทยเป็นยังไงกันอะไรเงี้ย แล้ว พยายามจะทำตัวให้เข้ากับคนไทยอ่ะเออรสชาติรสชาติเป็นอย่างนั้นนะครับ
แล้วเนื้อเนื้อ เนื้อปูล่ะ
เนื้อเนื้อไม่มีครับมีแต่ไข่
มีแต่ไข่เลย
อืมเป็น รสชาติเหมือนฝรั่งที่พยายามทำตัวให้เข้ากับคนไทยอ่ะ
มีแต่ไข่เลยค่ะพี่
เออว่า
น่าสงสารเขานะครับ อ่ะพี่เอ๋ไปลองกินดิพี่แล้วพี่
เออ
แล้วพี่จะบอกเหมือนผม
อ๋อมันมีแต่ไข่จริงๆอ่ะ
ว่าเหมือน เหมือน
เออ
เหมือนฝรั่งที่ทำตัวให้คนไทยชอบพี่
ช้อนส้อมจานเล็กโอเค
แปลกอ่ะ
เดี๋ยวดูพี่เอกกิน
แต่จะตีเนียนเป็นแบบเหมือนพวกปูเป็นปู
เรื่อง
เลปู
เรื่องเนี้ย
ดำ
ใช่ไหมพี่ มันผมพูดป่ะ
เป็นไงบ้างคะ
รสชาติเป็นไงครับพี่
บอกไม่ถูกมัน มันแปลกเออ
เป็นไงครับ
แต่เพราะว่ามันไม่เลวร้ายนะเพราะว่า มันมีความเค็ม
แต่มัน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 แปลกอ่าแต่มันแปลกมันไม่
มันมีความเค็มๆมันเค็ม
ๆมันมีความเค็มๆของเนื้อปูอยู่เอ้ยไข่ปูหรือว่าตัวปูอ่ะแล้วก็ ไข่เขาละเอียดมากถ้าเกิดว่าเป็นไข่ปูไทยอ่ะมันจะแบบ ใหญ่ๆหน่อยแล้วก็ เรากินไปปุ๊บมันจะได้ความมันอันเนี้ยมันไม่มันแต่ว่ามันจะได้กลิ่นได้กลิ่นได้กลิ่นแล้วก็แบบว่า
ที่ไหนอ่ะเดี๋ยวจานแตก
เฮ้ยพอชอบแบบไม่จิ้มนะ มันเค็มของมันอยู่แล้ว
ครับ
อืม
ให้กินอีกไหมครับ
ดี ใครโอเคนะใครชอบนะ มันได้เหมือนแบบ ไข่ปลาอะไรบางอย่างเล็กๆแบบ
กินให้หมดเลยนะครับ
มันไม่เหมือนไข่ปูเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันดีตรงที่มันกินกับเหล้าแล้วมันแบบ
อืม
มันจะมีกลิ่นของมันนะคะแล้วแบบรสชาติดีไม่เป็นจะลองลองลองกินแล้วแบบลองกินกับเหล้า
อืม
มันจะมีกลิ่นของมันซึ่งกลิ่นมันดีมาก
มันเป็น
ใช่อะต้อง pairing ค่ะ
มันเป็นเม็ดเม็ดขึ้นมาไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนกับ
หูแต่ไข่เยอะมากอ่ะแบบ โอ้โหนี่กระดอง
หนาปู ไม่ใช่ไม่ใช่ ปูเลย มันตาย
แบบว่า โคตรดีอะ
ปู
แต่มันอาจจะเหมือนว่าแบบ
อืม
คล้ายๆทุเรียนอย่างเงี้ย
อื ม
แบบ ถ้าใครชอบก็คือชอบไปเลย
อืม